สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ สำหรับนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อสีดำของทีมอินเตอร์ไมอามี่นะครับตัวเยือนฤดูกาลล่าสุดที่ สีดำมันก็สื่อถึงน้องคนที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ได้นะครับเพราะว่าน้องชอบสีดำไปถามข้อมูลน้องมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ สีชมพูเนี่ยก็เป็นสีของทีมที่น้องอยู่นะครับก็คือทีม เอ็น ไฟว์ นั่นเองนะครับจริงๆไม่ต้องพูดอะไรมากนะเพราะว่า พูดถึงน้องก็จะใส่เสื้อตัวนี้มาบ่อยๆอยู่แล้วสลับกับอีกตัวหนึ่งหลังๆก็จะโทนสีดำตลอดอยู่แล้วนะครับก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากนะดูหลังเสื้อก่อน เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากน้องโยเกิร์ตนพรดาเลิศวิริยพร สมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะ คามิโอชิของผมทั้งฝั่งวงม่วงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อน้องมีเรื่องราวอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมานำมา เล่าสู่กันฟังอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องล่าสุดในวันนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้จริงนะครับ แบบว่าปล่อยเวลาให้เลยผ่านไม่ได้เลยนะครับก็ต้องพูดแหละเพราะว่าเป็น เป็นเรื่องราวที่ดีมากสำหรับผมเนื่องจากโอ้โห ในงานฮาโลวีน ของวงครั้งล่าสุดก็คือครั้งแรกนี่แหละที่ผ่านมาในวันแรกเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าผมจัดหนักจัดเต็มไปหาน้องโยเกิร์ตแบบ เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากๆแบบที่ไม่เคย เอ่อ เต็มที่อะไรขนาดนี้มาก่อนนะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือในช่วงโรดโชว์ที่ผ่านมาเนี่ยผมแบบ เอ่อเหนื่อยอ่อนล้านิดๆกับการเข้าคิวคาเฟ่เป็นเวลานานนะครับ ในการเปิดแถวก็เลยแบบพอเข้าไปคุยกับน้องจริงก็แบบหมดแรง แล้วก็คุยกับน้องแบบสมองตื้อๆพอสมควรก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากแก้ตัว จังเลยก็ จัดไปนะครับก็ในงานฮาโลวีนวันแรกเนี่ยก็ นั่นแหละ ต้องไปหาน้องให้ได้ต้องไปพูดคุยกับน้องให้ได้แล้วก็พอเช็คตาราง ของน้องแล้วเนี่ยกิจกรรมแรกที่น้องจะเปิดหัวมาก็คือ อ่าคาเฟ่นะครับคาเฟ่อีกแล้ว <laughs> ผมก็ไปเปิดแถวแต่หัววันอีกเช่นเคยนะครับโชคดีที่ว่าพื้นที่มันมีบางส่วนที่เราสามารถ ยืนแคมป์ อรอเปิดแถวได้นะครับก็ไปจัดเป็นคิวแรกเหมือนเดิมเข้าหาน้องโยนะครับก็ลุ้นอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าน้องโกรธอะไรหรือเปล่าเพราะว่าครั้งล่าสุดผมรู้สึกว่าผมแบบตื้อๆน้องถามอะไรมาผมตอบไม่ถูก ตลอดเลยก็เลยแบบเออลุ้นอยู่นะครับแล้วก็พอน้องโยเดินผ่านมาก็โบกไม้โบกมือน้องก็ยิ้มให้ก็โอเคสบายใจแล้วนะครับแล้วก็พอเข้าไปก็ จัดไปครับคุยกับน้องว่าแบบเออ เป็นไงบ้างนอนพอเปล่าน้องก็บอกยังนอนไม่พอแล้วผมก็ขิงรูป อ่า รูปที่ได้จากกิจกรรมนะครับคือก่อนที่ผมจะเข้าหาน้องโยเนี่ยผมไปหาน้องขวัญกับน้องเพลินในกิจกรรมป๊อปคอร์นมาก่อนแล้วก็ น้องขวัญกับน้องเพลินก็เปิดได้รูป น้องโยเปิดรูปน้องโยให้ก็กรี๊ดกันทั้งผมทั้งน้องขวัญน้องเพลินเลย <laughs> ก็เลยแบบ เล่าให้น้องโยฟังน้องก็หัวเราะนะครับก็ ฟินๆกันไปนะครับแล้วก็บอกน้องโยว่าเออเดี๋ยว ไฮทัช ไม่ใช่ไฮทัชเขาเรียกอะไรนะเซลฟี่กิจกรรมเซลฟี่ไปเจอกันต่อนะครับแบบแพ้เสียงในหัวมากตอนแรกก็แบบเอ๊ะ ยังไงดีว่าจะประหยัดเงินดีหรือเปล่าหรือยังไงแต่รู้สึกว่าเอ้ยน้องเป็นถึงคามิโอชิเรานะก็ ต้องจัดไปนะครับแล้วก็ไม่เคยเซลฟี่กับน้องโยมาก่อนด้วยกีฬาสีตอนนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ลงไปเซลฟี่กับน้องนะครับไม่ได้จองบัตรแพงสุดไปก็อดไปก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย เนี่ยมันเป็น ช่วงใกล้ๆจะหมดสัญญาฉบับแรกของน้องแล้วไม่รู้น้องจะตัดสินใจไงเพราะฉะนั้นซะหน่อยก็แล้วกันไม่งั้นก็ไม่รู้จะเซลฟี่กับน้องเมื่อไหร่นะครับก็ จัดไปนะครับก็ไปต่อแถวเป็นคิวที่สองนะครับไม่ได้เปิดแถวก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส แล้วก็เข้าไปถ่ายรูปเซลฟี่กับน้องโอ้ยน้องน่ารักแต่ผมก็แบบ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากนะคือแบบถึงแม้ว่าแบบโอ้รู้จักน้องมาห้าปีกว่าจะหกปีแล้วแต่ก็สุดท้ายพอได้ยืนใกล้ๆได้อยู่ใกล้ๆถ่ายรูปด้วยกันก็ยังรู้สึกเขินประหม่า <laughs> แล้วก็ตื่นเต้นอยู่ดีนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าโย โยเป็นกันเองมากๆนะครับแล้วก็ในช่วยจัดแจงความตื่นเต้นของผมให้มันผ่าน ไปได้อย่างสวยงามด้วยนะครับเพราะว่าน้องโยก็แบบช่วยจัดแจงว่าพี่อ้ำ ตรงนี้แสงไม่สวย ขยับมาแสงตรงนี้ดีกว่าสวยกว่าเยอะ อะไรอย่างนี้นะครับก็รู้สึกเลยว่าเอ้ยนี่แหละเด็กที่เรียน ถ่ายรูปเรียนถ่ายหนังมาโดยตรงก็จะแบบมองเรื่องแสงมองเรื่ององค์ประกอบภาพอะไรอย่างเงี้ยมาได้ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับก็ ประทับใจมากๆแล้วก็ได้รูปรูปนี้มาก็ มีความสุขจังนะครับน้อง น้องน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากๆประทับใจประทับใจนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเอ้ย ไม่ได้อะไหนๆ จะหยุดอยู่แค่สองกิจกรรมนี้มันก็ เหมือนไปไม่สุดนะครับก็ ขอไปให้สุดอีกสักหน่อยนะครับก็เป็นกิจกรรม ต่อมาก็เป็นการทำป๊อปคอร์นอีกแล้วนะครับ รอบนี้ก็คือน้องโยเกิร์ตคู่กับ น้องยาหยีพี่สาวสุดที่รักอยู่แล้ว ซึ่งผมก็ เอ่อเอ็นดูน้องทั้งคู่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จัดไปไปเข้าคิวต่อคิวอย่าให้เสีย นะครับ ก็ มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับน้องโยนะครับ ส่วนของน้องยาหยีก็คุยไปว่าแบบเดี๋ยวงานรับปริญญาเจอกันนะยินดีด้วยประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนของน้องโยก็ ก็รู้สึกดีนะที่แบบเดินได้คุยรอบนี้นะครับ เพราะว่ามีเรื่องที่ทำให้ผมแบบ เอ็นดูมากๆอีกหนึ่งเรื่องนะครับ คือผมคุยเรื่องน้องปิ๊งกับน้องแหละ น้องก็รู้อยู่ว่าผมชอบ ชอบพี่ปิ๊งนะครับ แล้วก็ <coughs> เอ่อ ผมก็บอกว่า เอ้ย ช่วงนี้แบบ พี่ปิ๊งแซวผมมาว่าแบบ พี่อ้ำเขียนแต่น้องโยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ อ่าในในเดือนก่อนช่วงที่เจอกัน แล้วก็ ก็เลย เล่าให้น้องโยไป น้องโยก็บอกว่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ พี่อ้ำเขียนถึงพี่ปิงบ้างก็ได้ เดี๋ยวพี่ปิงน้อยใจอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งโอ้ยได้ยินประโยคนี้แล้วก็รู้สึกว่า โอ้ น้องเป็นเด็กดีจังอ่ะ คือน้องไม่ได้เอา เอาดีเอาเด่นเข้าตัวเองเลยอ่ะ คือแบบ ยังคงคิดถึง คนรอบข้างอยู่เสมอนะครับ ถึงแม้ว่าอ่ะ น้องปิงกับน้องโยเนี่ยแต่ไม่ได้สนิทไม่ได้ <coughs> พูดคุยกันบ่อยก็ตาม แต่ว่า น้องโยเขาก็ยังให้เกียรติพี่ปิงอยู่เสมอ อย่างเรื่องเนี้ยโอ้โหประทับใจมากๆจริงว่าแบบเอ้ยน้องบอกให้ผมเขียนถึงพี่ปิงบ้างเดี๋ยวพี่ปิงจะน้อยใจนะครับโอ้ก็ย้อนกลับไปถึงความหลังเนาะ สมัยที่น้องโยเข้าวงใหม่ๆแล้วพี่ปิงเข้ามาไลฟ์แล้วแบบ พูดถึงคุณยายแล้วร้องไห้ไปน้องโยก็เข้าไปพอดีแล้วก็แบบเข้าไปปลอบใจพี่ปิงก็ ชื่นชมชื่นชมมากๆในความสัมพันธ์ของ น้องโยที่มีต่อพี่ปิงถึงแม้ว่าเออจะไม่ได้สนิทกันก็ยังเคารพแล้วก็ให้เกียรติ กันอยู่เสมอนะครับชื่นชมชื่นชมเด็กคนนี้มากๆเลย ก็เป็น วันฮาโลวีน วันแรกที่ผมมีความสุข มากๆจริงๆที่ได้เจอน้องโยเกิร์ตนะครับได้พูดคุยกันอีกครั้งเนี่ยมีความสุขจริงๆแล้วก็ อ่ะคลิปนี้เนี่ยมันมันผมอัดวันในวันที่จบวันฮาโลวีนวันแรกนะครับก็ ยังไม่ได้พูดถึงวันเปิดตัวในมาสกะเนาะซิงเกิลใหม่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าถ้าในซิงเกิลเก่าอย่าง Color Con Wing เนี่ยก็ต้องบอกว่าน้องโยทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับเขา ได้อันดับที่แปดมาจากงาน General Election แล้วก็ ทำหน้าที่ได้ <coughs> สมกับสิ่งที่แฟนคลับมอบให้จริงๆนะครับหลากหลายกิจกรรมใน ซิงเกิลนี้แสดงให้เห็นเลยว่าแบบโยเป็นมืออาชีพมากๆนะครับทั้งมีส่วนในการ ออกแบบจัดงานโรดโชว์ทั้ง <coughs> ทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะ มากมายเต็มไปหมด แล้วก็เรื่องร้องเรื่องเต้นก็ เฉิดฉายมากๆนะครับ ก็ รอรุ้นกันนะครับว่าซิงเกิลใหม่อย่างมาสกะ เอ่อเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็คิดว่าน้องโยน่าจะ โดดเด่นเฉิดฉายเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ เด็กคนนี้เขา ได้รับอะไรโอกาสมาเขาทำอย่างเต็มที่สุดฝีมืออยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็ มาลามารอรุ้นกันนะครับ ว่าในสัญญาฉบับแรกของน้องเนี่ย น้องจะ ได้รับคัดเลือกให้เป็น center เพลงหลักของวงหรือเปล่า เพราะผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ ไม่ว่าตัวน้องโยเอง หรือว่าแฟนคลับของน้องโยเอง ทุกคนเองเนี่ยก็ แอบหวังตรงนี้ไว้ลึกๆ แล้วก็ยังเชื่อมั่นนะว่า น้องจะได้รับโอกาสนั้นอย่างแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ